สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับ Thailand Max เที่ยวสุดขีด ตอนนี้ผมอยู่ในงานอ่า SX sustainability Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมที่ศูนย์สิริกิติ์นะครับ ก็มาถึงซุ้มแรกก็เจอเลยครับ National Geographic ฉบับภาษาไทยนะ มันจะมีเพลงของ National Geographic เขาจะเรียกว่าเขาจะร้องว่าเท็ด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  นี่เพลงนี้ National Geographic นะครับผม นี่ ใช่ โอ้โห รูปภาพเยอะมากนะ ใช่ อันนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ อ่าต้องรีบกดก่อนเผื่อคนเดินผ่าน นะ โห รูปภาพเยอะมาก นี่สิบภาพเล่าเรื่องคือพูดง่ายๆว่าเราให้ดูกันผ่านๆพอ นะครับ ไม่ต้องเน้นมากก็ได้ นะ นี่มีภาพนกด้วยนะครับ โอ้โห นะ ใช่ National Geographic ไง <laughs> ใช่ ดูกันพอหอมปากหอมคอนะครับ ไม่ต้องเน้นมาก นี่ ใช่ ใช่ครับ ก็เพราะทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเชื่อมโยงกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ธรรมชาติ มนุษย์ วิถีชีวิต สังคม วัฒนธรรม และหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญที่เชื่อมความสัมพันธ์ของสิ่งเหล่านี้ครับ ก็คือน้ำ ห้ามเก็บเนื่องจากใช้ทุกวัน <laughs> โอเค และนี่ครับ ตัวอย่างเบื้องต้นของงาน SX sustainability นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน ตอนนี้เราอยู่กันข้างนอกก่อน นะ โอเค นี่ครับ มีคนจะถ่ายกับหมูเด้ง อ่า ครับผม โอเค ได้ ช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับ